สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่ผมในเกม Roblox นะครับ <laughs> งงกันเดียววันนี้เปิดคลิปกลางมหาสมุทร ทุกทีผมจะยืนอยู่บนบกเลยแล้วก็เปิดคลิปแต่วันเนี้ย ผมเปิดคลิปกลางทะเล โอเคครับวันนี้พอดีมีหลายๆคนบอกว่าพี่ครับจะมีแจกโยรุไหมครับผมอยากได้โยรุครับแต่ผมไม่มีตังค์ครับพี่ครับเติมผลมังกรให้หน่อยครับอยากได้ผลมังกรจังเลยผมไม่มีตังค์เติมผลมังกรครับ ใช่แล้วครับคุณมาถูกคลิปแล้ว นะครับ คลิปนี้เราจะทำการแจกผลมังกรและดาบโยรุ นะครับแล้วก็เพชร All Star Tower Defense อีก นะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ นะครับอยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไรงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน นะครับโอเคเดี๋ยว คือผล Awaken อ่ะผมอยากได้ผลน้ำแข็งอ่ะผมจำไม่ได้ว่าผมมีหรือยัง เดี๋ยวไปดูกัน อยากได้ผลน้ำแข็งมากเลย เอ้าผมนึกว่ามีแล้วเนี่ยผลน้ำแข็ง เอายังนี่หว่าโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปซื้อผลน้ำแข็งกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี่เราจะแจก ดาบโยรุนะครับแล้วก็ ไอเนี่ยอะไรนะ ผลมังกรนะครับแล้วก็ PS All Star Tower Defense พูดติดขัดเพิ่งตื่น <laughs> คลิปนี้เพิ่งตื่นนะ โอเค ครับเดี๋ยวเราไปซื้อผลปีศาจกันก่อนดีกว่านะครับมาก็คือซื้อง่ายมากผลปีศาจวิธีการหาอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเราตัดไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราตัดมาที่หน้าเพจของ Sleep Shop นะครับ แจกของฉลองเห็นไหมครับแจกของฉลองครับผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะผมยังไม่พูดถึงการแจกของนะครับ โอเคเรามาดู เรทราคาทางร้านก่อนดีกว่านะครับ XP คูณ2นะครับราคาตามนี้เลย5บาท15บาท60บาท110บาทและ185บาท นะครับดาบโยรุราคาเพียง150บาทเท่านั้นถูกมาก นะผมแนะนำเลยนะครับที่หาผล335ผมยังไม่มีเลยผมว่าผมจะซื้อนะที่หาผลนะเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้า โอเค อันนี้เป็นรับกดผลปีศาจนะครับ เรทราคาตามนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งยังไม่มีผมนึกว่ามีแล้วเนี่ย ฮะอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่เกี่ยวเอ้ยอะไรเนี่ยเอเลน อิกุโร ไอซาวะโอโรชิมารุ พีเสดิร์ดเป็นทุกคนจริงๆ <laughs> ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว นะโอเคเดี๋ยวเราทักเพจกันไปเลยดีกว่า กดผลถาวรแบบ Blox Fruits สนใจผล น้ำแข็งครับ สนใจผลน้ำแข็งขั้นตอนการกดผลถาวรมีดังนี้โปรดอ่านให้ครบด้วยครับแจ้งผลที่ต้องการกดครับดูราคาในภาพแล้วโอนเลยครับ90 บาทครับโอ้ตอบเร็วมากครับผมบอกให้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอโอนเงินก่อน นะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการโอนเงินแล้วก็พร้อมใบเสร็จไปเขาแล้วร้านนี้ตอบเร็วมากตั้งแต่ผมทำคลิปมาร้านนี้ตอบเร็วมาก มากจริงๆครับ จะดูก่อนว่าเขาจะต้องทำยังไงโอเค แจ้ง หากเล่นในโทรศัพท์แอดเพื่อนมาแล้วแจ้งชื่อในเกมหากเล่นในคอมให้แจ้งว่าคอมสามารถเข้าลิงก์ได้เลย คอมครับ ให้รอโลกไหนครับผมถามก่อนเลยให้รอโลกไหนเดี๋ยวกดเข้าลิงก์เลย ผมถามก่อนเลยครับว่าให้รอโลกไหนเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผมทำคลิปเนี่ยผมมักจะ <laughs> ไปผิดโลกตลอดเลย <laughs> ผมไปผิดโลกตลอดเลย เก่าครับขอชื่อด้วยครับอ๋อผมลืมให้ชื่อมากซ่าคอมครับกำลังไป นะเดี๋ยวเราตัดไปที่เกมกันดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับทางร้านบอกว่าให้มารอที่โลกเก่านะผมก็ได้มาโลกเก่าแล้วนะครับผม ก็ขออภัยทางร้านที่ผมมาช้าเพราะว่าผมไปเกิดอยู่โลกใหม่นะครับก็เลยมาช้านะขออภัยจริงๆแต่ร้านนี้ตอบเร็วมากนะครับผมแนะนำเลยนะใครที่สนใจผลปีศาจนะครับหรือว่าจะเป็น game pass หรืออะไรต่างๆนะครับผมแนะนำเลย เดี๋ยวปิดเสียงเพลงก่อน ตอนนี้เข้ามาแล้วครับ น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ที่จะกดผลให้เรา นะครับผมบอกทางร้านก่อนว่าเข้ามาแล้วครับ โอเคบอกทางร้านแล้วโอ้ผมลืมทิ้งผลกรรม <laughs> ผลยางยืด อ้าวได้แล้วครับ ได้แล้วไหนลองผลน้ำแข็งซีลองผลน้ำแข็งซี ผลน้ำแข็ง ว้าว ว้าว ส่งของแล้วนะขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอขอบคุณทางร้านแป๊บหนึ่งขอบคุณมากมากเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับนี่ครับวิธีการได้ผลปีศาจง่ายๆ โอ้โห ยังไม่ได้ awaken สักกระผลเลยสักกระ skill เลย <laughs> ยังเป็นโง่ๆอยู่เลย นะครับโอเคครับตอนนี้เรามาถึงจุดที่ทุกคนรอคอย นะครับแจกของนะครับแจกโยรุแจกผลมังกรและแจกเพชร ใน All Star Tower Defense นะครับเดี๋ยวเราตัดไปตรงแจกกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย โอเคครับอันนี้ผมก็จะทำการขอบคุณเขาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปนะครับ Sleep Shop นะครับนี่นะครับกิจกรรมลงเมื่อ 21 ชั่วโมงที่แล้วนะครับแจกของฉลองยอดไลค์ครบ 3,000 ไลค์ กติกาการลุ้นรับนะครับ 1 กดไลค์เพจ 2 กดไลค์โพสต์นี้ 3 แชร์โพสต์ไปตามกลุ่ม Roblox 5 กลุ่มนะครับ 4 ลงพร้อมหลักฐาน นะครับเดี๋ยวเราลองดูซินี่นะครับ ก็มีคนร่วมกิจกรรมกันเยอะนะถือว่าเยอะนะครับเห็นไหม ก็ทำตามเงื่อนไขด้วยนะครับ แจกผลมังกรนะครับ แจกผลมังกร1ดาบยูรุ1เพชร All Star Tower Defense เนี่ย105จำนวน3แพ็ค กติกาง่ายๆเพียงกดไลค์กดถูกใจกดแชร์โพสต์นี้ เดี๋ยวผมทำดู ผมลองทำดูเผื่อผมได้ กดไลค์ กดถูกใจเพจ แล้วก็แชร์ แชร์เลย นะครับก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมนะกิจกรรมอย่างนี้ดีมากๆนะครับดาบโยรุที่ทุกคนอยากได้ผลมังกรที่ทุกคนรอ และตั้งแต่วันนี้ทุกคนก็เลิกมาขอผมถ้าผมมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้เล่นอีก ผมจะทำคลิปให้ดู นะครับ นี่เลยนะครับกิจกรรมอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับย้ำอีกทีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับใครที่ได้ไปเนี่ยลองทักมาบอกหรือว่าลองเม้นในคลิปนี้ดูนะครับว่าได้นะครับก็ดีใจด้วยนะครับถ้าเกิดพวกคุณได้ นะครับแจกวันที่30มกราคมนะครับอีกประมาณ7วันนะครับวันนี้วันที่23อีกประมาณ7วันประกาศผลนะครับใครที่ดูคลิปนี้ช้าหรือยังไม่ถึงที่30นะสามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้ นะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ ใครที่อย่าลืมฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Sleep Shop ด้วยนะครับผลปีศาจก็ราคาถูกนะครับแล้วก็มีการแจกของอีกนะครับเหมือนกับแบบคืนกำไรให้คนซื้ออ่ะดีมากๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมเย้